ข่าวของเราข่าวแรกนะ เดี๋ยวเอาใจนะ คนที่รอคอยซีรีส์เรื่องนี้อยู่นะ Full House นะครับ ฉบับเวอร์ชันไทยนะ
โอ้โห เรื่องนี้นี่แรงตั้งแต่ตอนเปิดตัวที่เราเห็นพระเอกนี่ออกมาเต้น
เออ จริง โอ้โห ขนำว่าเหงื่อหยดติ๊กติ๊กติ๊กอย่างนี้
ใช่ใช่
อ่ะตอนนี้เขาบอกถ่ายทำไปได้ประมาณกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศที่เกาหลีกันนะครับเขายกไปถ่ายทำที่ Full House บ้านของจริงเลย
ดีจังเลยทำไมเขาถึงไม่ให้เราไปเกาะติดกองถ่ายเขาบ้าง
เราอยากไปมากเลยนะฮะรู้สึกจะเสร็จแล้วตรงนั้นนะฮะ
เออค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศตรงนั้นกัน
ค่ะ
หลังบินไปถ่ายทำไกลถึงแดนกิมจินะครับกว่า ยี่สิบ วันเลยนะฮะ เพื่อให้ได้บรรยากาศจริง ภายในบ้าน Full House เหมือนต้นฉบับเดิมเนี่ยนะครับ ก็ทำเอาพระนางในซีรีส์ Full House วุ่นนักรักเต็มบ้าน นั่นก็คือหนุ่มไมค์ พิรัชต์และก็สาวออมสุชานะครับ ตื่นเต้นแบบสุดๆ ซึ่งสาวออมนะครับก็เจอเรื่องสุดเซอร์ไพรส์ตั้งแต่ถึงสนามบินเลย เพราะว่ามีแฟนคลับเนี่ยชาวเกาหลีมารอรับ แถมยังมาช่วยเล่นเป็นตัวประกอบในเรื่องให้อีกด้วย
각국의 큰 관심을 받으며 중국 등 십여 개 나라에 먼저 판매됐습니다.
ไปก็มีแฟนคลับที่ที่เกาหลีไปรอรับก็ดีใจมากๆ ตอนแรก เราก็ไม่คิดนะว่าเราเรามีแฟนคลับที่ที่เกาหลี แต่ว่าพอไปถึงเขาก็ไปรอรับที่สนามบิน แล้วก็ อาจจะมีได้ได้ไปถ่ายร่วมร่วมซีนกันด้วยที่ที่โซลทาวเวอร์ค่ะ แต่ในเรื่องก็เล่นเป็นแฟนคลับไมค์อะไรเงี้ยเพราะว่าไมค์ก็เป็นแบบซูเปอร์สตาร์ที่นู่นก็เออก็อาจจะต้องใช้นักแสดงเยอะก็เลยขอแรงจากแฟนคลับมาร่วมแสดงด้วย support เยอะมากค่ะ คือ มันหนึ่งเลยอ่ะคือทำให้เรามีกำลังใจในการที่เราจะไปทำงานใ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 นต่างที่ต่างถิ่นของเราเรารู้ว่าเฮ้ยมีคน support มีคนสนับสนุนเราหรือว่ามีคนคอยดูงานเราอยู่นะ เราเราไปถ่ายที่บ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ฉากที่เกาหลีไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่มีแล้วค่ะ เราถ่ายเสร็จสิ้นกระบวนการทุกอย่างค่ะ เหลือเหลือแค่ที่ที่บ้านฟูลเฮาส์หลักๆอะค่ะ เพราะว่าที่ไทยอะเพราะว่าบ้านเหมือนเพิ่ง renovate ทุกอย่างเสร็จเลย
แต่ที่ดูเหมือนจะเป็นอุปสรรคให้พระเอกของเรื่องหงุดหงิดก็คงจะเป็นสภาพอากาศที่ร้อนจัดและสภาพแวดล้อมที่แปรปรวนเพราะว่ามีฝนตกตลอดเวลาค่ะ
อากาศค่อนข้างร้อนมากๆนะครับ แต่ว่าก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะฮะแล้วก็ ไม่ค่อยมีอุปสรรคอะไรเท่าไหร่นะฮะนอกจากเรื่องของ เวลาแล้วก็ดินฟ้าอากาศ จะมีฝนตกนิดหน่อยฮะแต่ไม่ไม่ได้มากเท่าไหร่ แต่ว่าอากาศจะร้อนมากครับซึ่งไมค์อยู่ในที่ร้อนๆมากๆไม่ค่อยไม่ค่อยไหว แต่ก็ได้ภาพมาสวยภาพภาพดูดี แล้วก็ คาดว่าทุกคนจะชอบนะฮะซีนที่ซีนที่เราไปถ่ายที่เกาหลีกัน เพราะว่าผู้กำกับของเราก็เลือก สถานที่ที่มันเอิ่ม ไม่ไม่มีใครเคยใช้แล้วก็ไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่อะไรก็จะได้เห็นบรรยากาศใกล้ๆใกล้เคียงกันนิดหน่อย คือมันอยู่บนเขาด้วยแล้วผมเป็นคนที่ชอบอะไรเกี่ยวกับธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยอากาศสบายๆชิลๆแล้วก็มันก็เป็นอะไรที่เป็นอีก feeling หนึ่งที่ผมได้รับมา
อ้าว การถ่ายทำซีรีส์ Full House ตอนนี้ผ่านไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกินครึ่งแล้วนะครับ ก็คาดว่าเดือนธันวาคมนี้แหละครับ จะได้ชมบรรยากาศสวยๆ จากบ้าน Full House แล้วก็ความน่ารักของหนุ่มไม้แล้วก็สาวออมกันแน่นอนครับ
ส่วนตอนนี้ดูความน่ารักของสาวออมนี้ก่อน
โอ้โห ไม่ค่อยเลยนะไม่จะไม่เล่นมุกนี้
หรอ ถ้าเกิดสมมติรายการนี้มีเอฟเฟกต์คงกระหึ่มแบบตอนนี้ใส่เต็มที่เลย
ตึงโป๊ะอย่างนี้แล้วกันนะ
เอออะไรอย่างนี้นะ แหมไม่มีใครชมเรา
รอติดตามกันนะครับ ใกล้แล้วเกินครึ่งทางแล้ว
ใช่แล้วค่ะ